สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตนสะแลนเดอร์นะคะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ ก่อนสิเข้างานแตนก็สิพาพี่พาน้องมาจับจ่ายซื้อของตลาดต้นเดียบเนาะจ้ะ ตลาดนี้ก็ของถูกเด้อจ้ะพี่น้อง ของสดของถูกมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามารับชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้ะ
อ่านี่สี่ปักสี่ปัก แปดสิบหกหกสิบสี่
สี่ร้อยยี่สิบครับ สอง
เยอะๆ หาทำ
ที่ผมผมไปอยู่เป็นปีอ่ะอุบล
โอ้ยป่าเนาะจ้ะเป็นตะหนึ่งแสบค่ะ จานหกสิบบาทเด้อจ้ะ เป็นตะหนึ่งใส่ผักแสบใส่จ้ะพี่น้อง ปลาหมอยังสดๆอยู่เด้อจ้ะ
ว่าปีเล็กเดี๋ยวก็ไม่เอานะ
มันปูกับรับอย่างเดียวนะไม่เป็นตัวหลักนะไม่ไม่เล่นด้วย
มะพร้าวลูกห้าบาทเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่คือเจ้าของตลาดนะคะ ขายมะพร้าวลูกห้าบาทค่ะ ปาดมะพร้าวลูกห้าบาทเด้อจ้ะพี่น้อง ถือกิหลีค่ะ
มันตัวใหญ่ นี่มันตัวเล็ก
ได้ ไม่ต้องมายกโลก
อ๋ออ๋อ
ยังกิโลละร้อยเหมือนเดิมไหมคะพ่อค้าคนหล่อวันนี้
ครับครับ ร้อยเหมือนเดิม เมื่อก่อนนี่ร้อยร้อยกว่าเลย ร้อยห้า วันนี้ขายร้อยเดียวพอ พัฒนาขึ้น <laughs> หกสิบห้าบาทครับ
อร่อยได้ในราคาย่อมเยาด้วยจ้ะ
โยอีกแล้วครับท่าน
ชุดนักเรียน เอาดิชุดอะไรจะพอดีเลย
เป็นก็มาเสาแห้งเด้อจ้ะแม่ค้าเพิ่นก็กำลังปรุงของเนาะจ้ะ
มาเหมือนกัน
มาไหมว่าอีน้ำมัน
ทำทำไม ซื้อมา ช้อนหกสิบครับ
หกสิบอยู่เบอร์นอก
ใช่กระเบื้องในห้องครัวมีน้ำมันให้เช็ดน้ำมันออกก่อนแล้วปล่อยทิ้งไว้
เป็นไม้เหรอคะ
หมดปลูกเองหมด
โอ้ยของจากสวนปลูกเองเด้อจ้ะนี่พี่น้องจ้ะ สวยๆเด้อจ้ะ
ผมกำลังอ่าทดอ่าอยากจะทำอยู่เหมือนกันแล้ว
อันนี้เทียนถุงสิบบาทเด้อค่ะ
เออมันทำนั่นเลยมันพาไปทำเออ
รอต้านติด
อืม
เองละก็รอดดีนะมีเด็ดเลย
นุ่มดาวนุ่มโบราณเออรดน้ำรดน้ำนี่
อีเด็ดเลย
สดๆจากเตาเด้อค่ะพี่น้อง คนเรียบเด้อจ้ะ ปลาอย่างนอกค่ะที่เป็นตะถอดแสบค่ะตู้คนหน่อยๆเนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องมันสดเนาะค่ะ เป็นตลาดแสบเด้อจ้ะ
สร้างรายได้ทางแอปเนาะ หาวิธีอะนะ
เอ๊ะมามา ลงเนื้อไม่ มาบัด
สดๆจากต้นเด้อจากของบ้านๆเด้อจ้าพี่น้อง ยี่สิบบาทนะคะขนม
สามบาท
มามาเดี๋ยวลงมา
ฉันเป็นคนเลวแสนต่ำทราม สังคม ประนามนั้นนักหนา เป็นเด็กเสเพลติดเหล้ายาใครก็